ในคืนช่วงสุดท้ายของฤดูร้อนครับแครอกับมิซึซึก็มาค้างที่บ้านของโทโมะครับซึ่งทั้งสามสาวก็พากันเล่นเกมพระราชากันครับและตอนนี้แครอก็ได้เป็นพระราชานะเธอก็เลยสั่งให้โทโมะเนี่ยเลียนแบบท่าทางของมิซึซึโทโมะก็บอกว่าไม่เอาหรอกทำไมต้องทำท่ามิซึซึด้วยแครอก็บอกว่างั้นเขาทำเองก่อนที่จะทำสีหน้ามืดมนและก็พูดว่าเดี๋ยวก็ถูกสังคมรังเกียจหรอกแม่คอสได้เหมือนจริงๆเอาไปเลย10 เต็ม 10โทโมะนี่ก็ทับคิกๆเลยครับมิซึซึนี่ก็แบบตูไม่ขำด้วยแล้วจากนั้นมิซึซึก็ได้เป็นพระราชาครับทับหน้าชั่วร้ายอีกแล้วโทโมะนี่ก็แบบชิบหายแล้วอย่างนี้ซึ่งคำสั่งของมิซึซึนะครับก็คือให้โทโมะไปดูดอกไม้ไฟกับจุนซึ่งโทโมะนี่ก็เลิ่กลั่กเลยครับแถมมิซึซึก็บอกว่าครั้งนี้เนี่ยให้ไปแค่2 ต่อ 2นะแล้วในคืนนั้นโทโมะก็ไปชวนจุนไปดูดอกไม้ไฟกันครับมาแต่ดึกเลยนะเนี่ยจุนเนี่ยก็ถามเราว่าทั้งสองคนนั้นเนี่ยจะไปด้วยอีกแล้วใช่ไหมโทโมะก็บอกว่าเราไปแค่2คนก็พอนะจุนที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ดีใจมากๆครับเพราะเขาไม่ได้ไปไหนมาไหน2 ต่อ 2กับโทโมะนั้นมากๆตั้งแต่เดทครั้งก่อนครับพอไปไหนมาไหนด้วยกันทีไรเนี่ยก็มีไอ้สองคนเนี่ยห้อยไปด้วยเขาก็เลยตกลงที่จะไปกับโทโมะครับโทโมะนี่ก็รู้สึกว่าจุนนี่แปลกๆไปครับเพราะปกติแล้วเนี่ยบักจุนจะต้องเข้ามากอดคอแล้วก็บอกว่าดีใจที่ได้ไปด้วยว่าแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันไม่ทำครับและระหว่างทางกลับบ้านโทโมะก็ได้เอาเรื่องดังกล่าวนะครับไปคิดหนักแค่เราเนี่ยก็ถามมิซึสึนะว่าปล่อยไว้แบบนี้จะดีเหรอโทโมะกับจุนเนี่ยอาจจะได้คบกันแบบชายหญิงก็ได้นะมิซึสึได้ฟังเนี่ยก็ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ครับก็เลยโผล่เข้าไปหยิกแก้มแคเราทางด้านจุนเขานี่ก็ดีใจมากๆครับที่จะได้ไปดูดอกไม้ไฟกับโทโมะแต่จุนก็มารู้สึกแปลกๆว่าไอ้ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันคืออะไรก่อนที่ภาพของโทโมะที่มาสารภาพรักกับเขาจะปรากฏขึ้นภาพของโทโมะในรอบนี้ครับเธอดูน่ารักมากๆเองเพิ่งเปิดฟิลเตอร์นะจุนแกก็เลยไม่เห็นความน่ารักของเธอแต่จุนเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับว่าความรู้สึกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความรู้สึกรักใครโทโมะแน่นอนมันคงไม่มีทางหรอมั้งทางด้านโทโมะในขณะที่นอนอยู่เนี่ยเธอก็รู้สึกว่าเจ้าจุนเนี่ยแปลกออกไปครับตั้งแต่ไปเที่ยวทะเลด้วยกันละหรือว่าเจ้าหมอนั่นมันป่วยหน้าร้อนหรือเปล่าเอาเข้าไปส่วนมิตสึที่มองอยู่ครับเธอก็เลยนึกย้อนกลับไปในตอนที่โทโมะมาปรึกษาเธอครับว่าชอบจุนมิตสึเนี่ยก็พูดไปแบบไม่คิดอะไรครับว่าโทโมะเนี่ยลองทำตัวเป็นผู้หญิงดูซึ่งโทโมะก็พยายามอย่างมากครับทั้งเรียนรู้เรื่องแฟชั่นสนใจของเล่นแบบผู้หญิงผู้หญิงฝึกท่าทางกิริยามารยาทเอาเป็นว่าโทโมะนี่จริงจังมากๆครับมิตสึเนี่ยก็เริ่มเชื่อแล้วว่าสิ่งที่แครอพูดเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็ได้นั่นก็เลยทำให้มิตสึรู้สึกว่าสิ่งที่เธอทำอยู่เนี่ยมันผิดหรือเปล่านะถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนั้นมิตสึก็บอกว่าเธอจะไม่ยอมถอยกลับเด็ดขาดถ้าใช้ประโยชน์จากจุนเธอกับโทโมะก็คงจะก่อนที่มิตสึจะได้พลอยหลับไปครับปล่อยให้เราสงสัยว่ามิตสึนั้นรู้สึกยังไงกับโทโมะกันแน่พอเช้าวันต่อมามิตสึก็มานอนบนฟูกเดียวกันกับโทโมะแบบงงๆครับหรือว่านี่อาจจะเป็นฝีมือแคเราหรือเปล่านะและแล้ววันดูดอกไม้ไฟก็ได้มาถึงครับในช่วงเย็นวันนั้นเนี่ยจุนก็รีบออกจากบ้านเลยแม่จุนก็ถามว่าจะไปดูดอกไม้ไฟกับโทโมะจังเหรอพยายามเข้านะจุนเนี่ยก็พึมพำว่าไอ้ความรู้สึกตื่นเต้นแต่ไม่ตื่นเต้นนี่คืออะไร ไอ้ความดีใจแต่ลำบากใจนี่มันคืออะไรกันแน่พอเปิดประตูไปครับเขาก็ได้เจอกับไม่สิตัดไปทางแคโรลเธอไปชวนมิตสึไปดูดอกไม้ไฟด้วยกันครับแต่มิตสึเนี่ยก็ปฏิเสธนะแคโรลก็บอกว่าโคจังหรือว่ามิซากิเนี่ยจะไปด้วยมิตสึก็บอกว่าพอดีไม่อยากเป็นก้างขวางคอนะแคโรลเนี่ยก็บอกว่าถ้ามิตสึจังไม่ไปด้วยเนี่ยเขาไม่ไปนะแถมน้องเนี่ยก็ยังทำหน้ากดดันอีกครับน่ารักมากๆพอตกเย็นครับจุนเนี่ยก็ไปรอที่หน้างานครับแล้วโทโมก็ได้ตามมาพอจุนเนี่ยหันไปเนี่ยก็ถึงกับโอ้โหแสบตาโอ้แม่เจ้าโว้ยนี่มันอะไรเนี่ยโทโมเนี่ยก็บอกว่าชุดที่เธอใส่มาเนี่ยไม่ให้เธอมาครับผมว่าไม่น่าจะใช่แค่ชุดนะหน้าตาความน่ารักความเบิ่มๆก็เหมือนกันจุนนี่ถึงกับยืนขึ้นเลยแสบตาซึ่งโทโมเนี่ยก็พยายามถามนะครับว่าจุนนี่เป็นอะไรจุนก็บอกว่าไม่เป็นอะไรนะแต่พอมองไปที่โทโมนี่ก็แบบ น่าจะเป็นอยู่แหละมั้งแสบตาโว้ยแล้วในคืนนั้นเทศกาลดูดอกไม้ไฟก็เริ่มขึ้นครับผู้คนเนี่ยก็มากันอย่างคับคั่งจุนก็ได้พาโทโมนะครับไปที่ร้านลุงทาโกตักปลาแต่เจ้าลุงทาโกนะครับกลับจำโทโมไม่ได้ก็เลยถามว่าแล้วโทโมล่ะไม่มาด้วยเหรอโทโมนี่ก็แบบลืมหนูไปแล้วเหรอลุงลุงนี่ก็ตกใจมากเลยนึกว่าเห็นผีเจ้าตัวอันตรายแห่งเทศกาลฤดูร้อนกลับกลายเป็นสาวน้อยแสนสวยไปแล้วเหรอเนี่ยแบบนี้ต้องถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกพอพูดเสร็จก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายครับแชะแชะโทโมนี่ก็ขึ้นเลยครับโหกล้าเรียกรู้แบบนั้นลับหลังอย่างนั้นเหรอแบบนี้คงเตรียมใจแล้วสินะแล้วจากนั้นลุงทาโกะก็ได้โพสต์ลงกรุ๊ปครับบอกเพื่อนๆว่างานเทศกาลปีนี้เนี่ยโทโมจังกับเจ้าหนูจุนนี่มาด้วยกันด้วยแหละแถมยังส่งรูปลงไปด้วยครับลุงนี่ก็แบบไม่เจ้าโว้ยเจ้าหนูทอมบอยตอนนี้กลายเป็นนางแบบกาเวียไปแล้วเหรอเนี่ยและลุงร้านยิงตุ๊กตานะครับก็โดนเล่นงานไปเลยต่อไปครับจนหมดร้านทำไมบอกตูช้าจังบ้านลุงทาโกะโทโมเนี่ยก็สนุกมากๆครับส่วนเจ้าจุนเนี่ยก็ดูเธออยู่ห่างครับพร้อมกับมอบของเล่นให้กับเด็กๆในงานส่วนทางด้านมิสเตอร์เธอก็ได้สังเกตว่าไอ้กูที่มาด้วยเนี่ยมันจูงมือกันสวานเชียวมิซากิก็บอกว่าไอ้ที่จับมือไว้เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะปล่อยมือปุ๊บอ้าวแค่เราหายไปเลยนี่เลยครับสาเหตุที่ต้องจับมือไว้ไม่ใช่เพราะว่าจับมือแบบคู่รักแต่จับไว้เพราะว่ากลัวหายตัวได้ครับแต่สุดท้ายเนี่ยมิซากิก็ใช้ความเร็วสูงของเขาครับไปหาตัวแคเราจนเจอและก็ดึงกลับมาจนได้ก่อนที่ในตอนนั้นแคเราจะได้พูดว่าไอ้ตรงนั้นน่ะเหมือนโคจังเลยนะพอหันไปก็เห็นหน้ากากเจ้าชายครับผมทองแล้วแคเราก็ชี้ไปเรื่อยๆครับตัวนี้เหมือนโทโมะ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนมิซึสึจังละมิซึสึนี่ก็แบบพูดแบบนี้นี่โกรธนะทางด้านโทโมะในขณะที่จุนกำลังแจกของเด็กๆครับโทโมะเนี่ยก็ได้เหลือบไปเห็นดอกกุหลาบน้ำตาลปั้นนะครับโคตรจะสวยเลยซึ่งเธอก็พยายามเรียกจุนให้ไปดูลูกกวาดด้วยครับแต่พอหันไปแล้วเนี่ยก็เจอผู้ชายคนอื่นครับพวกเขาก็ถามว่าจุนนี่ใครเหรอแฟนหรือเปล่าโทโมะนี่ก็เลิ่กลั่กเลยครับไม่มีแฟนสักหน่อยไอ้ทั้งสองคนนะครับก็เลยคุกคามโทโมะแต่จุนก็ไปช่วยทั้งสองออกไว้ทันครับโดยพาโทโมะออกมาเงียบๆต้องบอกว่าช่วยทั้งสองคนแหละพอออกมาจากงานได้โทโมะนี่ก็ขอบอกขอบใจจุนนะครับแต่ว่าเจ้าจุนก็พูดว่าโทษทีนะถ้าเป็นเธอเนี่ยคงทำอะไรด้วยตัวเองได้อยู่แล้วแหละโทโมได้ยินดังนั้นก็โกรธมากๆครับฟังตูหน่อยสิบอยที่พูดมาน่ะมันหมายความว่ายังไง ถึงแม้ว่าฉันจะแข็งแกร่งเรื่องใช้กำลังแต่ฉันนะก็มีเรื่องที่ทำให้เป็นอยู่นะจุนเนี่ยก็ขอโทษครับโทโมะก็เลยพูดขึ้นว่าเพราะงั้นแหละฉันถึงอยากจะขอบคุณนายไงพอจุนหันกลับไปฟังคำขอบคุณของโทโมะท่าทีของโทโมะนั้นก็น่ารักมากๆครับและก็บอกว่าพอมีนายอยู่ด้วยแล้วเนี่ยมันช่วยฉันไว้ได้จริงๆนะซึ่งภาพนั้นก็ทำให้จุนเนี่ยถึงกับทำตัวไม่ถูกครับเกือบจะเข้าไปกอดโทโมะซึ่งจุนก็ดึงสติไว้ทันครับก่อนที่จะรีบปล่อยมือจากโทโมะและก็ชวนโทโมะเนี่ยไปดูดอกไม้ไฟที่สวยๆกันครับซึ่งโทโมะเนี่ยก็ได้แต่สงสัยนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยมันคืออะไรจุนนี่เป็นอะไรของเขาและระหว่างที่ตามจุนไปนั้นครับโทโมะเนี่ยก็คิดหนักเลยเรื่องของจุนและก็เริ่มคิดว่าจุนเนี่ยอาจจะมีใจให้เธอก็ได้ครับเธอก็เลยคิดว่าถ้าสารภาพรักไปตอนนี้เนี่ยอาจจะทำให้จุนเนี่ยเข้าใจถูกก็ได้ส่วนทางด้านมิตสึเธอก็ยังคงเกาะติดกับ2คนนี้ครับและก็คิดว่าฉันคงจะมาขวางคอจริงๆนั่นแหละก่อนที่จะหันไปเห็นจุนกับโทโมะที่กำลังรอดูดอกไม้ไฟด้วยกันแต่ก่อนที่เธอจะได้ทำอะไรครับแคเราก็ได้มาชวนมิตสึไปที่อื่นมิตสึเนี่ยก็เลยเข้าใจแล้วครับว่าทำไมแคเราเนี่ยถึงชวนเธอมาด้วยชิยายโมจิเอ้ยสงสัยมิตสึจะไม่ชอบโมจินะครับส่วนทางด้านโทโมะเธอก็รอโอกาสมาเหมาะครับในการสารภาพรักกับจุนอีกครั้งก่อนที่ดอกไม้ไฟจะเริ่มขึ้นแต่พอหันไปหาจุนและกำลังจะสารภาพโทโมะก็เอะใจขึ้นมาว่าถ้าหากสารภาพไปแล้วเนี่ยเวลาแบบนี้คงจะหมดลงสินะแล้วพอเวลาแบบนี้มันจบลงก็ไม่รู้ว่าอะไรจะตามมาความกลัวที่จะสูญเสียบางอย่างในใจของโทโมะนะครับมันก็ได้ผุดขึ้นมาโทโมะก็คิดว่าเธอไม่มีอะไรจะเริ่มต้นขึ้นใหม่อีกครั้งเลยครับมันก็เลยทำให้เธอตระหนักได้ว่าเธอเนี่ยยังไม่พร้อมครับเธอแค่ต้องการครอบครองจุนเท่านั้นเธอก็เลยตัดสินใจที่จะเก็บไว้ก่อนครับไว้ค่อยสารภาพทีหลังและมันก็คงไม่นานเกินรอหรอกและในตอนนั้นครับดอกไม้ไฟก็ระเบิดขึ้นพร้อมกับการตัดสินใจของโทโมะที่ดูเหมือนว่าจะเข้าใจความซับซ้อนของความรักขึ้นมาแล้วครับก่อนที่ทั้งสองคนจะได้ดูดอกไม้ไฟด้วยกันต่อครับจนดอกสุดท้ายและระหว่างทางกลับบ้านจุนเนี่ยก็ยังสับสนนะครับว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ก่อนที่โทโมะจะได้วิ่งออกมาข้างหน้าและก็บอกว่าไว้คราวหน้าเรามาด้วยกันอีกนะและนั่นก็ทำให้จุนเริ่มรู้สึกแล้วว่าต่อไปนี้เขาคงจะไม่กล้าต่อยโทโมะแบบจริงจังแล้วดูเหมือนว่าเจ้าจุนจะเริ่มมีใจให้กับโทโมะขึ้นมาบ้างแล้วและก็ค่อยๆเข้าใจมันมากขึ้นไม่กี่วันต่อมาเปิดเทอมใหม่ก็เริ่มขึ้นครับโทโมะนี่ก็ไม่ร่าเริงเลยเพราะเรื่องของเจ้าจุนโทโมะรู้สึกว่าเจ้าจุนนี่คิดมากเรื่องของเธอสุดๆครับในตอนนี้แถมวิธีคิดมากเนี่ยมันก็แบบรับไม่ได้สุดๆครับดังเช่นเมื่อเช้าเนี่ยเจ้าจุนจะไปรับโทโมะที่บ้านใช่ไหมแต่ถ้าว่าวันนี้มันต่างออกไปพอจะไปจับไหล่เนี่ยมันก็เอาแค่นิ้วไปแตะครับแม่ยังกำลังเกลียดยังไงก็ไม่รู้โทโมะนี่ก็แบบเชี่ยอะไรเนี่ยแต่แค่นิ้วก้อยเนี่ยนะแถมมันก็ยังโผล่ตัวออกห่างครับแล้วก็บอกว่าเราไปโรงเรียนกันเถอะทั้งที่ปกติมันต้องมากอดคอแล้วก็ไปด้วยกันครับแบบนี้มันโคตรห่างเหินสุดๆโทโมะนี่ถึงกับขนลุกเลยก่อนที่ออดเข้าเรียนจะได้ดังขึ้นซึ่งโทโมะก็บ่นนะว่าจุนจะเป็นแบบนี้ไปตลอดหรือเปล่านะแค่เราก็พูดกับมิตสึนะครับว่าโทโมะกับจุนเนี่ยทั้งคู่ได้เริ่มเปลี่ยนไปแล้วสินะตามแผนของมิตสึจังเลยแต่มิตสึกลับทำหน้าไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ครับแบบว่าแสดงสีหน้าแบบชัดมากๆและระหว่างที่เรียนอยู่ครับมิตสึเนี่ยก็คิดหนักมากๆและก็สงสัยว่าแค่เราจังเนี่ยต้องการจะทำอะไรครับแม้ว่าเธอจะไม่ขัดขวางแต่มิตสึก็ไม่เข้าใจแค่เราอยู่ดีครับก่อนที่มิตสึจะเริ่มกังวลนะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของจุนกับโทโมะถึงแม้ว่าเธอจะทำเป็นไม่สนใจ เพราะมันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนจะต้องเติบโตกันขึ้นครับแต่ลึกๆแล้วเนี่ยมิซึสึกลัวว่าหากทั้งสองคนได้คบกันเธอจะถูกทอดทิ้งให้อยู่ตัวคนเดียวครับตัดมาที่พวกรุ่นพี่กุยครับช่วงนี้พวกมันเนี่ยก็ไม่ค่อยก่อเรื่องอะไรเลยและก็โทษว่าเป็นความผิดของโทโมะมันก็เลยอยากจะเอาคืนโทโมะครับก่อนที่พวกมันจะได้สังเกตเห็นมิซึสึที่กำลังออกจากโรงเรียนไปคนเดียวครับซึ่งพวกมันก็จำได้ว่ามิซึสึเนี่ยเป็นเพื่อนของโทโมะพวกมันก็เลยจะเข้าไปเล่นงานเธอครับแล้วจากนั้นไอหัวหน้ากุยนะครับมันก็ได้พาพรรคพวกเนี่ยไปตามตัวมิซึสึหลังออกจากโรงเรียนไปแล้วพอมิซึสึหันมามันนี่ก็ถึงกับกรี๊ดเลยครับอะไรกันเนี่ยพลังแปลกๆนี่มันอะไรกันซึ่งมันก็ได้สั่งให้ลูกน้องเข้าไปจัดการครับแต่มิซึสึก็ทำตาเหลือกใส่พวกมันแล้วก็พูดว่าฉันจำหน้าพวกนายได้ทุกคนแล้วถ้าตายแล้วก็เธอคงสาปพวกแกแน่ๆและในตอนนั้นแค่เราก็ได้เดินผ่านมาใครก็ได้ถามว่ามิซึสึทำอะไรอยู่หรอซึ่งพวกมันก็กะจะเล่นแครอไปด้วยครับมิซึสึก็บอกว่าอย่าไปทำอะไรเธอนะพวกเราไม่เกี่ยวข้องอะไรกันอย่าทำร้ายเธอเด็ดขาดแค่เราได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็แบบกำหมัดแล้วครับโกรธมากๆก่อนที่แครอจังจะได้เอาเครื่องช็อตไฟฟ้านะครับเข้าไปช็อตไอหัวหน้ากุยไอหัวหน้ากุยนี่ก็ถึงกับล้มพับไปเลยครับมิซึสึจึงใช้โอกาสนี้นะครับในตอนที่พวกมันเนี่ยไปดูหัวหน้าของพวกมันรีบพาแครอหนีไปครับแต่แครอนี่ก็งอนนะครับไม่ยอมไปด้วยเธอก็เลยสะบัดมือออกอย่างแรงครับจนตัวเองนี่ล้มขมำทำตัวเองทั้งนั้นแล้วจากนั้นทั้งคู่ก็พากันวิ่งหนีไปทางโรงงานร้างครับที่อยู่ใกล้ๆซึ่งพวกกุยเนี่ยก็ได้ตามรอยน้ำมานะครับซึ่งทั้งสองสาวนะครับก็ไปแอบอยู่ในนั้นก่อนที่มิซึสึจะได้โทรหาจุนซึ่งเธอก็ทำเป็นเย็นชาใส่จุนเหมือนเดิมครับทั้งที่ขอความช่วยเหลือจากเขาแท้ๆแม้ว่าจุนจะไม่ชอบมิซึสึครับแต่เธอก็เป็นเพื่อนของเขาทำให้เขาเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดมากๆแถมมิซึสึก็บอกว่าห้ามบอกโทโมะเด็ดขาดและถึงแม้ว่าจุนจะไม่อยากให้โทโมะไปด้วยแต่ท่าทางของเขานั้นมันก็แสดงออกชัดเจนโทโมะก็เลยเกิดสงสัยขึ้นมาครับสุดท้ายจุนก็เลยต้องบอกโทโมะพอโทโมะได้รู้นะครับเธอก็เป็นห่วงทั้งสองคนมากๆโดยมีมิสกินะครับเข้ามาได้ยินเข้าจุนก็พยายามห้ามไม่ให้โทโมะไปด้วยครับแต่โทโมะก็ไม่ยอมเพราะทั้งสองคนนี้คือเพื่อนของเธอจนได้เห็นดังนั้นนะครับเขาก็ได้ยิ้มออกมาและรู้สึกสบายใจนะครับที่เห็นเพื่อนสนิทของตัวเองเนี่ยเป็นแบบนี้นี่แหละเพื่อนสนิทของเราส่วนทางด้านมิซึกิพอได้รู้ว่าแคเราตกอยู่ในอันตรายครับความรู้สึกต่างๆก็ปนเปไปหมดความกลัวความเป็นห่วงและก็ความโกรธทางด้านมิซึกับแครอเนี่ยก็งอนมากๆครับไม่ยอมคุยกับมิซึเจอมิซึเจอเนี่ยก็นึกว่าแครอได้โกรธเรื่องที่ล้มครับแต่แครอเนี่ยก็โกรธมิซึเจอเรื่องที่บอกว่าพวกเราไม่เกี่ยวข้องกันมิซึเจอก็บอกว่าเธอไม่อยากจะให้แครอเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับเรื่องยุ่งยากแบบนี้เพราะแครอเป็นเพื่อนของเธอแครอได้ยินดังนั้นก็ดีใจมากๆครับนี่เป็นครั้งแรกเลยที่มิซึเจอยอมรับกับปากตัวเองครับว่าเธอมองว่าแครอเป็นเพื่อนของเธอน้องก็เลยกระโดดเข้าไปกอดมิซึเจอครับจะจูบแต่มิซึเจอเนี่ยก็หยิกแก้มน้องไว้โดนึกว่าจะยอมให้เขาซะอีกมิซึเจอก็บอกว่าฉันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกย่าแต่ถ้าว่าความสุขมันก็ต้องหยุดลงครับเพราะว่าไอ้เจ้าหัวหน้ากุยเนี่ยมันมาเจอทั้งสองคนแต่ก่อนที่มันจะได้ทำอะไรความตายก็มาอยู่ข้างหลังมันแล้วว่าไงรุ่นพี่คิดถึงมากเลยว่าไปเล่นตรงนั้นกับฉันไหมคะแค่เราเนี่ยก็บอกมิซึสึนะว่าเธอเนี่ยชอบโทโมะแบบนี้สุดๆมิซึสึจังเนี่ยชอบไหม ทางด้านจุนครับเขาก็ได้ต่อสู้กับลูกน้องของเจ้ากุยนะซึ่งพวกมันเนี่ยก็เปิดจุนก่อนครับแต่จุนเนี่ยก็สวนกลับทีเดียวจอดถ้าว่าก่อนที่จุนจะได้วางหมัดกับพวกที่เหลือครับโทโมะก็บอกว่าอย่าลงมือนะโว้ยนี่คือการทะเลาะของฉันฉันจัดการเองไอ้เจ้าหัวหน้ากุยเนี่ยก็แทบกรี๊ดเลยครับมิสกิที่ตามมานะครับที่โล่งใจและก็ปล่อยให้ทั้งสองคนเนี่ยจัดการกับพวกกุยก็พอละส่วนเขาจะไปตามหาแคเรากับมิสเจอพอไปถึงนะครับมิสกินี่ก็ถึงกับตาเหลือกเลยแค่เรานี่กำลังแก้ผ้าครับ อันนี้คือมิสเจอเนี่ยช่วยแคเราเปลี่ยนชุดเฉยๆนะครับก่อนที่มิสกิจะได้ตรงไปหาไอ้เจ้าหัวหน้ากุยครับด้วยใบหน้าที่มันจะกินเลือดกินเนื้อ แกจะทำอะไรแกเองเหรอแกเองใช่ไหมที่ทำเรื่องลามกกับแครอของฉันจนกับโทโมนี่ก็เหวอเลยครับรุ่นพี่มิสกิเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยไอ้เจ้าหัวหน้ากุยก็ถามว่าพูดเรื่องอะไรของแกฟ้ามิสกินี่ก็ยิ่งมีน้ำโหเลยครับหุบปากอย่ามาทำเป็นไขเสือกับเด็กที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาและก็อ่อนโยนแบบนั้นแกตายโทโมกับจุนเนี่ยก็รีบห้ามเลยครับไม่งั้นตายแน่นอนแค่เราที่ตามมาเนี่ยก็ดีใจมากๆครับเป็นปลื้มมิซากิเป็นห่วงฉันด้วยแหละมิซาเซอร์เนี่ยก็รีบบอกเลยครับว่าแค่เราเนี่ยต้องรีบอธิบายไม่งั้นมีคนตายแน่ๆพอมิซากิได้รู้ว่านี่เป็นแค่การเปลี่ยนชุดมิซากินี่ก็เวอร์เลยครับและก็เขินสุดๆแต่แค่เราเนี่ยก็เป็นปลื้มมากๆเลยครับและก็บอกว่าเขานี่ดีใจมากๆเลยนะแล้วจากนั้นมิซึสึก็บอกให้โทโมะนะครับกลับบ้านไปก่อนได้เลยเพราะเธอเนี่ยอยากจะคุยกับพวกกุยก่อนแรกๆโทโมะเนี่ยก็กะจะอยู่ด้วยนะครับแต่มิซึสึก็ยืนยันว่าให้โทโมะกลับไปก่อนได้เลยจนก็ถามโทโมะนะว่าปล่อยมิซึสึไว้แบบนี้จะดีเหรอโทโมะก็บอกว่าถ้ามิซึสึบอกว่าไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรหรอกก่อนที่เธอจะได้กลับบ้านไปครับส่วนในพวกกุยเนี่ยก็ยังปากดีนะครับถามว่าจะเล่นกับพวกพี่ต่ออย่างนั้นเหรอมิซึสึก็บอกว่าแม้ปากดีจังเลยนะไอ้พวกลูกกระจอกพวกมันเนี่ยก็มีน้ำโหเลยครับมิซึสึก็เลยเข้าไปพูดว่าไอ้พวกลูกกระจอกอย่างพวกนายที่สนใจเรื่องอันธพาลเนี่ยพวกนายคงจะรู้จักโรงฝึกไอซาวะอยู่ใช่ไหมไอ้กุยนี่ก็เด็กกับหน้าซีดเลยครับถ้าเป็นอันธพาลแถวนี้แล้วก็ต้องรู้จักอยู่แล้วโรงฝึกไอซาวะโรงฝึกแห่งชายชาตรีที่เป็นกลุ่มปฏิรูปสังคมบ้าคลั่งและมีเจ้าของคือไอซาวะโกโร่ผู้ที่ดูกล้ามหุ่นเกเรมากกว่าใครหัวหน้าในตำนานมิสเตอร์นี่ก็บอกว่ารู้ก็ดีละโทโมะน่ะคือลูกสาวคนเดียวของเขาไอ้เจ้าหัวหน้ากุยเนี่ยก็รีบขอโทษเลยครับยกโทษให้พวกเขาด้วยครับพวกผมไม่รู้จริงๆมิสเตอร์นี่ก็บอกให้พวกมันนะครับกระจายข่าวออกไปว่าอย่ามายุ่งกับพวกโทโมะไม่งั้นการแก้แค้นทั้งหมดมันจะไปลงที่หัวหน้ากุยคนเดียวครับและแม้ว่ากลุ่มมันจะใหญ่แค่ไหนมันก็จงพยายามซะหรือไม่พวกกุยเนี่ยจะต้องหันมาปกป้องพวกมิสเตอร์เพื่อปกป้องตัวเองไปด้วยทำให้มิสเตอร์นะครับได้รับแก๊งอันธพาลมา1 EA พอออกจากโรงงานนะครับมิสเตอร์ก็ได้พบกับจนที่กำลังรอเธออยู่ครับเขาก็พูดกับมิสเตอร์ไปนะว่าไม่ปานีมันเคยเลยนะถ้าจะขู่พวกนั้นเนี่ยก็ขู่ตั้งแต่แรกก็จบแล้วนะมิสเตอร์เนี่ยก็ทำเป็นนึกไม่ทันนะครับซึ่งจนเนี่ยก็รู้นะครับว่ามิสเตอร์เนี่ยจงใจทำแบบนั้นมิสเตอร์ก็บอกว่ามันกล้ามายุ่งกับเพื่อนของฉันฉันคงไม่มีทางให้กลับแบบไร้บาดแผลหรอกนะจุนเนี่ยก็แบบเธอเนี่ยนะปากดีแบบนี้เนี่ยตายไม่ดีแน่นอนมิสเตอร์เนี่ยก็มั่นหน้านะครับฮะตายดีอะไรนั่นน่ะฉันน่ะเลิกคิดไปนานละแต่ระหว่างทางกลับบ้านครับมิสเตอร์ก็ถามจุนนะว่าทำไมจุนต้องรอเธอด้วยจุนก็บอกว่าพอมิสเตอร์เนี่ยเป็นผู้หญิงครับมิสเตอร์เนี่ยก็บอกว่าโทโมเองก็เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ จุนนี่ก็บอกว่าถึงแม้จะเป็นงั้นก็เถอะแต่หมอนั่นน่ะไม่ใช่ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงหรอกนะมิซึสึได้ยินดังนั้นก็โกรธนะครับเข้าไปชกก่อนที่จะเดินจากไปพร้อมกับบ่นว่าทั้งนายและก็ยายโมจินั่นน่ารำคาญจริงๆหงุดหงิดอะไรของเธอก็ไม่รู้และจากนั้นในวันต่อมาโทโมนี่ก็บ่นในใจก่อนออกจากบ้านครับว่าเผลอตัวไปมีเรื่องจนได้อุตส่าห์ให้จุนมาสนใจแท้ๆและในตอนนั้นเจ้าจุนก็ได้เข้ามาทักทายโทโมเหมือนทุกวันครับใช่แล้วเหมือนทุกวัน skinship เล็กน้อยครับโดยการเข้าไปแตะไหล่โทโมนี่ก็ดีใจมากๆครับจากหน้าซึมๆได้กลายเป็นหน้าสดใสทันตาเธอได้บอกว่าจุนในตอนนี้แหละกำลังดีเลยก่อนจะวิ่งแจนไปแล้วก็ตะโกนว่ากำลังดีสุดเลยโว้ยจุนในก็งงนะครับอะไรกำลังดีวะเนี่ยและเรื่องเราจะเป็นยังไงต่อไปติดตามได้ในตอนหน้าครับ